สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวสิงคโปร์กันค่ะ เราน่าจะมาผิดวันนะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมาก น่าจะเป็นนักเรียนนะคะ น่าจะมีแบบพวก museum อะไรแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราเดินเหนื่อยไปแล้วเราก็ต้องเพิ่มพลังกันค่ะทุกคน จากที่แบบแฟนอยู่เมืองไทยนี่คือไม่เคยกินอาหารแบบว่าสตรีทฟู้ดเลยนะคะ พอมาสิงคโปร์ค่ะ นางกินอาหารสตรีทฟู้ดค่ะทุกคน คือแบบ เฮ้ย คือไม่เคยเห็นนางกินน่ะ ตกใจมากเลยแบบแปลกใจมากที่เห็นนางกินนะคะ นี่ก็คือกบนะคะ ทุกคนมีเมนูกบด้วยมากตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีกบ เนี่ยแหละค่ะสตรีทฟู้ดที่ว่านี่ก็คือหมูปิ้งเนื้อปิ้งบ้านเรานี่เองค่ะ คือเมนูนี้นี่คือคนต่อแถวเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็นั่งรอกันไปยาวๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ มันก็จะมีหมูมีเนื้อมีกุ้งนะคะ ตามที่เห็นเนาะ ที่นี่เขาห้ามเอาน้ำดื่มเข้ามานะคะ แต่เราก็ซื้อมาแล้วต้องถือเข้ามาเนาะ ได้มาแล้วค่ะ กุ้งนี่คือไม่ได้ซื้อนะคะเขาแถมแล้วก็มีข้าวให้ด้วย หลังจากนั้นเราเติมพลังเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปในโดมนะคะ ทุกคน เราก็มาซื้อตั๋วกันก่อน ซื้อตั๋วที่นี่ก็ราคาประมาณ 1,200-1,300 ต่อคนนะคะ นี่ก็คือใหญ่มาก ข้างในคือแบบใหญ่มากแล้วก็เย็นสบายก็มีพวกแบบต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ก็คือแบบใหญ่มากสดชื่นมาก